ประเทศไทยอ่ะ เราจะไปแบบอย่างเดิมๆเนี่ยไม่ได้แล้วแล้วมีรัฐบาล ไม่ครบปีสักอันหนึ่งเลย
เราเปลี่ยนนายกแล้วเปลี่ยนนายกอีก
รัฐบาลคุณเศรษฐา รัฐบาลคุณเศรษฐาทวีสิน90
เออ
เดือนกว่า11 เดือน
แล้วรัฐบาล
รัฐบาลคุณแพทองธารก็10 เดือน11 เดือนรัฐบาลคุณอนุทินยิ่งไปกันใหญ่3
คุณ
เดือนกว่าๆจะพาประเทศเราเนี่ยดำดิ่งลงมาอีกรอบนี้ มันไม่เหมือนที่ผ่านมาอย่างหนึ่งสำหรับ การเลือกตั้ง ก็คือว่า ประเทศไทยอ่ะ เราจะไปแบบอย่างเดิมๆเนี่ยไม่ได้แล้ว
ค่ะ
นะอันเนี้ย ทั้งปัญหาเศรษฐกิจที่ค่อนข้างหนักหนาสาหัส ผมพูดตรงๆนะ คนที่มาคุยกับเรา ถึงจะพูดอะไรยังไงก็ตามทีเนี่ยแต่ในใจทุกคนเนี่ยที่เป็นนักการเมืองที่มีพรรคการเมืองเนี่ยเขารู้ว่าการบริหารจัดการเรื่องเศรษฐกิจนี่เป็นเรื่องยาก
ค่ะ
ในเวลาเดียวกัน การแก้ปัญหาทางการเมืองเพื่อให้เกิดให้มีรัฐบาลที่มีเสถียรภาพแล้วไปด้วยกันได้แล้วอยู่ได้เป็นช่วงระยะเวลายาวนานพอสมควรผมเคยไปพูดเวทีไหนผมจำไม่ได้ผมบอกว่ารัฐบาลเข้ามาวันที่1เนี่ยกว่าจะทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันได้ของเขาเองอ่ะเวลาต้องผ่านไปประมาณ2 ปีครึ่ง
อืม
ซึ่งที่ผ่านมาเราไม่มีโอกาสเลยเอาว่าหลังเลือกตั้งนะ
ค่ะ
เอาว่าหลังเลือกตั้ง เอาว่าหลังเลือกตั้ง66อ่ะ
66
แต่หลังเลือกตั้ง62เนี่ยใช่
อืม
คุณอะไรคุณประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยแกเป็นนายกรัฐมนตรี3 ปีกับ8 เดือน9 เดือนน่ะแล้วบวกกับที่แกเป็นหน้าก่อนหน้านี้อีก4 ปีอะนะ
ค่ะ
ตั้งแต่ปี57จนถึงเลือกตั้งปี62 เนี่ย
อืม
ก็ขนาดที่ต่อเนื่องขนาดนั้นน่ะคุณก็เห็นอยู่ว่า
ค่ะ
บางอย่างก็ทำได้บางอย่างก็ทำไม่ได้แล้วพอเรามาเจอปี66เรามีรัฐบาล ไม่ครบปีสักอันหนึ่งเลย
เราเปลี่ยนนายกแล้วเปลี่ยนนายกอีก
รัฐบาลคุณเศรษฐา รัฐบาลคุณเศรษฐาทวีสิน90
เออ
เดือนกว่า11 เดือน
แล้วรัฐบาล
รัฐบาลคุณแพทองธารก็10 เดือน11 เดือนรัฐบาลคุณอนุทินยิ่งไปกันใหญ่3
คุณ
เดือนกว่าๆ
อืม
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องอยู่ต่อเนื่องประมาณ2 ปีกว่า
ค่ะ
ส่วนไอ้เรื่องทางการเมืองมันจะเป็นยังไง ก็เรื่องหนึ่งแต่เสถียรภาพทางการเมืองเนี่ย มันเป็นจุดเริ่มต้นของการบริหารจัดการทางด้านเศรษฐกิจ
ค่ะ
คือถ้าเรามีรัฐบาลผสมเละๆเทะๆ
อืม
เราเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาต่อรองกันไปต่อรองกันมาไม่มีเวลาจัดการเรื่องพวกนี้มันก็จะพาประเทศเราเนี่ยดำดิ่งลงมาอีก
ค่ะ อืม
ซึ่งอันนี้มันเกิดขึ้น
ค่ะ
นะญี่ปุ่นตอนฟองสบู่แตกปี 2503 ปี 2533 1970เนี่ย จนมาฟื้นตัวได้ใช้เวลาเกือบ20 ปี
20 ปีเลยเนาะ
20 ปีตอนนั้นนะผมให้คนที่เป็นลูกน้องผมเนี่ยแปลหนังสือ2 เล่ม
ค่ะ
ก่อนฟองสบู่แตก
อา
เล่มหนึ่งกับอีกเล่มหนึ่งเนี่ยใช้ชื่อซามูไรสิ้นลายนะเป็นหนังสือเก่าเราไปอ่านดูเถอะจะได้เข้าใจนี่ก่อนอาเบะจะมานะ
ค่ะ
เนี่ยผมไม่อยากให้ประเทศไทยเนี่ยเข้าสู่วงจรแบบนั้น